สลามอะลัยกุมพี่น้องสวัสดีครับผมวันนี้ลุงมิสเตอร์บีนจะพามาดูรถมอเตอร์ไซค์ครับผม จะประมูลใน เร็วๆนี้ในอาทิตย์หน้านะครับนี่นะครับมีฝั่งนี้หนึ่งร้อยห้าสิบคัน แล้วก็น่าจะมีฝั่งนี้อีกสักหนึ่งร้อยห้าสิบคันนะครับ ก็เรามาดูกันก่อนเลยว่ามีเยอะแค่ไหนนะครับผมไปเลยเอาทำว่าอย่างนี้เราดูทีละอย่างนี้เลย นะครับ จะเป็นรถเก่าหน่อยนะครับสภาพโอเคบ้างผสมผสานกันไปนะครับมีหลาย รุ่นหลายยี่ห้อเลยครับ นะครับเนี่ยครับ อ่าใครสนใจก็แวะเวียนเข้ามาดูกันก่อนนะที่สหการประมูลเชียงใหม่หางดงครับ รถเรามีร้อยห้าสิบคันได้ ประมาณ รวมชุดนั้นด้วยก็ประมาณสองร้อยกว่าคันนี่แหละ นะครับนี่นะครับ ใครสนใจแวะเวียนมาดูกันก่อนเลยครับ อาทิตย์หน้านะครับ อ่าประมาณวันที่สิบกว่าๆนะครับ อ่ามาดูกันก่อนมาดูกันก่อนถูกใจแล้วค่อยประมูลนะครับผม มาดูรถอันนี้จะเป็นรถเก่านะครับทุกคน ผสมผสานกันนะครับรถจะผสมผสานกันนะครับเนี่ย ดูเป็นคันๆคงไม่ได้แล้วเนี่ย มัน ปนกันครับ ฉะนั้นแล้วใครอยากได้รถไปใช้นะครับมาได้เลยครับที่นี่นะครับ ที่สหการประมูลเชียงใหม่หางดงของเรานะครับผม นี่นะครับมาเลยครับรีบรีบมาดูกันนะก่อนรถจะหมดนะครับ ถ้าหมดแล้วหมดเลยนะครับ ต้องรองวดต่อไปนะครับ เดือนนี้เหลืออีกหลายงวดอยู่ครับ เหลือหลายงวดมาดูกันก่อนเลยมีหลายงวดอยู่ครับ นะครับ มาดูกันก่อนเลยครับ หลายงวด ที่จะประมูล เร็วๆนี้นะครับ เดือนนี้มีหลายงวดอยู่ครับ ผสมประสานกันครับรถสวยๆก็มีครับผม นะฮะ ยังไม่ติดราคานะครับแต่ก็รถโอเคอยู่ครับ อืม เห็นไหมครับ นี่ ซี บี อาร์ ก็มีครับ สวยเนาะ มีหลายคัน ซี บี อาร์ สามสี่คันเลยครับ อืมมาดูเลยครับ อ่ากำลังจัดจัด นี่ก็มี ซี บี อาร์ อีกนั่นก็มี ซี บี อาร์ อีกเห็นไหมครับสวยๆทั้งนั้น ต้องรีบมาดูกันนะครับตอนรถจะหมดนะครับผม ใครสนใจแวะเวียนมาเลยครับนี่เห็นไหมครับ รถทั้งหมดเนี่ยให้ดูตรงนี้ ตรงนั้นก็เป็นชุดหนึ่งนะตรงนั้นนะ แต่นั้นก็พอๆกันเลยครับเนี่ยเห็นไหมเยอะขนาดไหน นี่นะครับ รีบๆมากันที่สหการประมูลเชียงใหม่หางดงของเรานะครับผม คุณจะไม่ผิดหวังครับผม ไม่ผิดหวังครับ โอเคนะครับเพื่อนๆวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์โอเคนะครับพี่น้องทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขรับชมคลิปโดยมีความสุขนะครับ สวัสดีนะครับไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย